สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอนกันอีกในรายการ Siam Check In วันนี้นะคะแอนมาด้วยความพร้อมแบบกระปรี้กระเปร่าสุดๆ เพราะว่าวันนี้เราจะมาแชร์ร้านอาหารสุดฮิตย่านฝั่งธนกันค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจอร้านอาหารอร่อยนะคะ เรามาอัปเดต Chill and Shop แบบ minimal style กับ Muji สาขาใหม่ล่าสุดที่ชั้น สาม ICONSIAM กันก่อนค่ะ ถ้าพูดถึง Muji ต้องนึกถึงความมินิมอลที่ดูน้อยแต่มากค่ะ พร้อมกับบริการและโซนต่างๆ มากมายค่ะ ตั้งแต่มุมกาแฟไปจนถึงโซนสินค้าจากชุมชนชาวไทยอีกมากมายค่ะ ร้าน Muji สาขา ICONSIAM นะคะ ถือว่าเป็นสาขาแรกของย่านฝั่งธนเลยค่ะ มีพื้นที่ถึง หนึ่งพันสามร้อย ตารางเมตรค่ะ เรียกได้ว่าใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีครบทุกไอเทมกว่า หกพัน รายการเลยค่ะ โซนแรกที่น่าสนใจนะคะก็คือ Muji Coffee Corner ค่ะ เป็นร้านกาแฟ Muji สาขาที่ สี่ ของประเทศไทยค่ะ พร้อมเสิร์ฟกาแฟจากเมล็ดกาแฟอาราบิก้าจากดอยตุงค่ะ และก็โซนขนมนะคะ น่าทานมาก แล้วก็ให้ความมินิมอลสไตล์ Muji จริงๆค่ะ ขนาดตัวขนมนะคะ ยังมินิมอลน่ารักมากๆเลย โซน Muji ลาโบค่ะ เป็นโซนที่ผลิตสินค้าเพื่อทดลองตลาดค่ะ ว่ามีเสื้อผ้าแบบไหนที่ลูกค้าชอบ ถ้าตัวไหนนะคะ ได้รับการตอบรับดี ก็จะถูกผลิตในราคาที่เหมาะสมมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วทาง Muji ลาโบเนี่ยเขายังมี สาม อันดับสินค้าที่ขายดีอีกด้วยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือกางเกงขายาวค่ะ อันดับที่สองนะคะก็คือเสื้อยืดค่ะ และอันดับที่สามนะคะกับเสื้อเชิ้ตค่ะ Muji ลาโบนะคะเป็นสาขาที่ สาม ค่ะ ที่มีความโดดเด่นด้วยดีไซน์แบบยูนิเซ็กค่ะ ออกแบบพิเศษนะคะ ให้ดู modern มากยิ่งขึ้นค่ะ สวมใส่สบาย ความคล่องตัวในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ match ได้ง่าย สามารถสวมใส่ได้ทุกโอกาสค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โซน Muji Interior Advisor Consultation นั่นเองค่ะ สำหรับโซนนี้นะคะสายมินิมอลที่ชื่นชอบเรื่องการตกแต่งบ้านนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ และที่นี่นะคะเขายังมีบริการให้คำแนะนำในเรื่องการแต่งบ้านอีกด้วยค่ะ เรามากันที่โซน Muji โชโคคุเรียวฮินค่ะ ทาง Muji นะคะได้คัดสรรสินค้าจากทั่วภูมิภาคกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ รายการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าออร์แกนิกนะคะ สินค้าที่มาจากชุมชนในพื้นที่ค่ะ รวมไปถึงสินค้าที่มีการผลิตแบบปลอดภัยค่ะ และมาถึงโซนสุดท้ายค่ะ กับผลิตภัณฑ์จากดอยตุงค่ะ ซึ่งเป็นโซนที่มีสินค้าจากชุมชนนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราเอาใจสาวกญี่ปุ่นไปแล้วค่ะ แต่ถ้าทุกคนยังไม่จุใจนะคะ แอนจะพาทุกคนไปชิมไก่ทอดเกาหลี ที่ส่งตรงจากแดนกิมจิเลยค่ะ เราอยู่กันที่ร้าน Chicken Club ค่ะ ร้านนี้นะคะก็เป็นร้านอาหารสไตล์เกาหลีนั่นเองค่ะ เพราะเขาได้ยกร้านนี้ค่ะมาไว้ที่ชั้น G โซนเดอะวิรันดาที่ ICONSIAM แห่งนี้เลยค่ะ ร้านไก่ทอดร้านนี้นะคะ ก็จะเน้นรสชาติที่มีความเผ็ดจัดจ้าน เอาใจคนชอบทานเผ็ดแบบแอนนั่นเองค่ะ 감사합니다 ค่ะ ค่ะแอนก็ได้อาหารแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าทุกคนไม่สะดวกมาที่ร้านนะคะ สามารถสั่ง Delivery นะคะ ผ่านแอป Robinhood ได้อีกด้วยค่ะ แค่ทุกคนนะคะ
สั่งอาหารผ่านแอป Robinhood ครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไป กดใช้โค้ดลดค่าอาหารได้ทันที หนึ่งร้อย บาท
ไปทันทีเลยค่ะ เรามาเอาใจสายหวานกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงร้านอาหารชื่อดังระดับตำนานของประเทศอังกฤษนะคะ ทุกคนจะต้องนึกถึงร้านนี้กันอย่างแน่นอนค่ะ กับร้าน Harrods นั่นเองค่ะ สำหรับร้าน Harrods นะคะ ตอนนี้เขาได้มาเปิดสาขาใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ชั้น สอง สยามทาคาชิมายะ ICONSIAM ค่ะ และที่นี่นะคะก็ยังเป็นสาขาแรกค่ะ ที่เป็น Harrods Pop-up Store อีกด้วยค่ะ การตกแต่งนะคะที่ยังคงเป็นคอนเซปต์และก็เป็น Identity ของแบรนด์ Harrods เพราะเขาได้นำรถม้านะคะจากลอนดอนมาเลย มาที่สาขานี้นะคะ แล้วก็ยังมีน้องตุ๊กตาหมีนะคะ ที่เป็น signature ของ Harrods อีกด้วยค่ะ ถ้าพูดถึงแบรนด์ Harrods แล้วนะคะ เราจะต้องนึกถึงชารสเลิศแน่นอนค่ะ และตัวนี้เลยนะคะกับชาดำ Georgian Blend ค่ะ ปกติแล้วมีจำหน่ายนะคะ แค่เฉพาะห้าง Harrods ที่ประเทศอังกฤษเท่านั้น แต่ที่สาขานี้นะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ มีชาดำ Georgian Blend จำหน่ายอีกด้วย นอกเหนือจะมีชารสเลิศแล้วนะคะ เราจะต้องมีเบเกอรี่ไว้ทานคู่กันให้แบบลงตัวเลยนะคะ ส่วนใครที่ชื่นชอบทานเค้กนะคะ ที่นี่ก็ยังมีเมนูที่เป็น signature ของ Harrods ด้วยค่ะ ก็คือเค้ก Red Velvet นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ แอนได้ของจากร้าน Harrods มาเยอะมากๆเลยค่ะ และสำหรับเบเกอรี่ที่นี่นะคะ เขาทำใหม่ทุกชิ้นเลยค่ะ แล้วก็พิถีพิถันมากๆด้วย มีให้เลือกเยอะกว่า ยี่สิบ อย่างด้วยนะคะสำหรับคนไหนที่ชอบเบเกอรี่ห้ามพลาดเลยค่ะ ต้องมาที่ร้าน Harrods เลยค่ะ
ช่วง Hot Item by Loft พบกับสินค้าสุดชิคสำหรับโต๊ะทำงาน เริ่มกันที่ที่อุ่นแก้ว Mustard Cup Warmer ช่วยให้เครื่องดื่มอุ่นนานกว่าเดิม ใช้งานง่ายไม่ต้องใส่ถ่าน ใช้พลังงานจาก ยู เอส บี สามารถต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ ง่ายต่อการพกพา และยังเป็นที่รองแก้วหลากหลายลวดลายน่ารัก ที่จะช่วยให้โต๊ะทำงานของคุณสดใสมากยิ่งขึ้น ฟิน Stand Pouch คุโรเนโกะกระเป๋าสำหรับใส่เครื่องเขียนแบบตั้งตรง จัดเก็บอุปกรณ์เครื่องเขียนไม้บรรทัด หรือกรรไกรได้อย่างง่ายดาย มีช่องเล็กที่เหมาะสำหรับใส่ของชิ้นเล็กๆ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ ลาย สามารถพบกับสินค้าจาก Loft ได้ทั้ง ICONSIAM และสยามดิสคัฟเวอรี่ครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Yomie's Rice x Yogurt ค่ะ ซึ่งเป็นสาขาใหม่ล่าสุดย่านฝั่งธน พร้อมส่งตรงความ healthy จากประเทศออสเตรเลียเลยค่ะ โดยโยเกิร์ตสูตรเข้มข้น การันตีความสดใหม่นะคะ ด้วยคอนเซปต์ Made Fresh in Store ค่ะ แล้วก็ mix กับเหล่าธัญพืชจากธรรมชาติ รวมไปถึงเนื้อผลไม้สดที่ทานแล้วรับรองอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ ทางร้านนะคะยังใช้ซูคราโรสซึ่งเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลค่ะ ที่สำคัญค่ะ คนที่เป็นเบาหวานนะคะ ยังสามารถดื่มได้อีกด้วย เพราะว่าไม่ได้ส่งผลต่อน้ำตาลในเลือดนั่นเองค่ะ ยังใช้โยเกิร์ตเข้มข้นนะคะ ที่ผ่านกระบวนการหมักและแช่นะคะ นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย จนได้รสกลมกล่อมออกมานั่นเองค่ะ เห็นแก้วน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เขายังอุดมไปด้วยทั้งโปรไบโอติกที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลในเรื่องระบบขับถ่ายของเราอีกด้วยค่ะ ทางร้านนะคะยังมีเมนูอีกเยอะแยะมากมายน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ใครที่เป็นสาย healthy นะคะ ต้องมาลองชิมความอร่อยกันที่ร้าน Yomie's Rice x Yogurt ที่ ICONSIAM ชั้น ห้า ได้เลยค่ะ พามาเติมความหวานกันต่อกับร้านสุดท้ายค่ะ กับร้านที่มีชื่อว่า Ang Bao ค่ะ เป็นสาขาแรกในย่านฝั่งธนเลยค่ะ อยู่ที่ ICONSIAM ชั้น หก นี่เองค่ะ ถ้าพูดถึงชานมนะคะ ก็ต้องมาจากประเทศไต้หวันใช่ไหมคะทุกคน ร้าน Ang Bao ค่ะ ก็เป็นเครื่องดื่มสไตล์ไต้หวันแท้ๆเลย ทั้งสูตรและวัตถุดิบนะคะ ก็ส่งตรงมาจากประเทศไต้หวันเลยค่ะ และเมนูที่ทุกคนต้องสั่งเลยนะคะ นี่เลยอยู่ตรงหน้าแอนแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชานมไข่มุกนะคะ เก๊กฮวยนมเยลลี่หอมหมื่นลี้ แล้วก็ชาเขียวเสาวรสเยลลี่เสาวรสแล้วก็ยังมีพุดดิ้งต่างๆ บิงซูรวมไปถึงน้ำแข็งใสด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังคิดเมนูอาหารไม่ออกนะคะ ก็สามารถลองกินตามแบบแอนได้เลยค่ะ และทุกคนนะคะสามารถสั่ง Delivery ผ่านแอปพลิเคชัน Robinhood และ True Food ได้อีกด้วยค่ะ แอนขอบอกเลยนะคะว่าในแอปเนี่ยมีส่วนลดให้หลายร้านมากๆเลย แต่ถ้าใครที่อยากจะช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ก็สามารถใช้บริการ Call and Shop Service ค่ะ ซึ่งเป็นบริการสำหรับลูกค้าที่ไม่สามารถเข้ามาซื้อสินค้าด้วยตัวเองค่ะ แค่ทุกคนนะคะ โทรไปที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ เป็นสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ถือบัตรวิสการ์ดเท่านั้นนะคะ และสามารถ
แชทช็อปทุกสิ่งจาก ICONSIAM ได้ผ่านทาง ไลน์ แอท ICONSIAM
สัปดาห์หน้านะคะ จะมีเรื่องอะไรให้มาเช็คอินกันอีก ห้ามพลาดใน SIAM Check In ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แอนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ